ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวเวฟทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียรุทเวปเปอร์นะฮะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ Snowwolf O หนึ่งร้อย Kit นะครับผมกล่องบีบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับพอแกะแล้ว ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นฝามันนะครับ ฝานี่ มีหลายลายนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็น ตาโลโก้ของ Snowwolf นะครับผมเป็นหมาป่านะฮะ สีทองนะครับสวยงามนะครับผมสวยหรูนะครับปุ่มกดปุ่มเวฟก็เป็นสีทองนะครับบวกลบก็เป็นสีทองนะฮะ อ่ะด้านในก็จะมี ขวดบีบนะครับผมปลอกถ่านนะฮะ ปลอกถ่านนะครับ คือ safety มาก นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นใบคู่มือนะเหมือนเดิมนะฮะ ใครที่อ่านภาษาอังกฤษคล่องๆก็ เข้าไปอ่านได้นะฮะ มีสำลีให้ด้วยนะฮะ มีลวดฟิลแคปตันมาให้ด้วยนะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็น็อตสำรองนะครับ O-ring แล้วก็ไขควง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝานะครับฝาไว้ครอบขวดน้ำยานะฮะ เวลาเราจะเติม อย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ บีบลงนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับ เติมน้ำยานะครับ อันนี้จะเป็นอะตอมนะครับติดมากับเครื่องเลยนะครับสีทองเงานะครับ สวยงามมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ สาย ยู เอส บี นะ แต่ชาร์จเนี่ยผม อบอกทุกรอบแล้วนะครับควรที่จะแกะถ่านออกมาชาร์จในรางชาร์จนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราโมลวดกันเลยนะครับ ให้พี่น้องชมรูปทรงอีกรอบ คือวัสดุดีมากนะครับ ตัวนี้วัสดุดีมากนะฮะ น้ำหนักค่อนข้างที่จะไม่หนักมากนะครับผม อ่า แล้วก็เล็กๆ แต่ก็อวบๆนิดนึง เปิดฝามานะครับ ด้านในนะฮะ เป็น อ่า คอยเดี่ยวนะครับ สามารถโมลวดได้แค่หนึ่งข้างนะครับ อะตอมเป็นรูลมบนนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบโล่งก็เปิดให้สุดนะครับ ใครที่ชอบแน่นๆก็ปิดไว้สักครึ่งหนึ่งก็ได้ อ่ะ อันนี้ฝา ฝานี้เรา เราถอดออกเลยก็ได้นะครับ คือถ้าปิดฝาไว้นะครับ เราก็จะบีบไม่ขึ้นนะครับ เปิดฝาไว้ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ ขั้วอะตอมนะครับ เป็นพิน บี เอฟ นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นลวดฟิลแคปตันนะครับ จากร้านผมเองเลยนะครับ คือผมไม่ใช้ อ่า ลวดฟิลจากของค่ายเขานะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะลั่นอยู่ แต่ว่าอยากลอง อยากลองฟิลเนี้ยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตแล้วเราก็ใส่ลวดนะครับ ใส่ลวดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ให้มันสูงเกินไปนะฮะ เดี๋ยวมันจะร้อนปากนะครับใส่งี้แล้วนะครับ เราก็มาใส่ถ่านนะฮะใส่ถ่านก็ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ อันนี้เป็นขั้วลบนะครับ ข้างล่างขั้วลบ ข้างบนเป็นขั้วบวกนะฮะ อย่างนี้สามารถปรับโหมดได้นะครับ โหมด power โหมด เอส เอส นะครับ โหมดลวดนะครับ โหมด ที ไอ นะครับ แต่เราใช้เป็นโหมดวัตต์ก็พอนะครับ ง่ายนะครับ อันแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ เดี๋ยวจะเล่นประมาณสัก สี่สิบเก้า แล้วกัน ก็เหมือนเดิมครับ เบิร์นลวดนะครับ อ่ะ รอให้ลวดเย็นแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาใส่สำลีกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ สำลีก็กางออกมานะครับ คือไม่ต้องใส่ให้มันหนามากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ให้มันบางเกิน ใส่ให้พอดีพอดีนะครับ กะเอานะครับ อ่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ที่ลวดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตัด จึ๊บ นะครับ ง่ายๆ หลังนั้นเราก็ฝนนะครับ ฝนสำลีนะครับ ให้ฟู พอได้หน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เอาน้ำยานะครับ มาหยดที่ลวดนะครับ แล้วกดเบิร์นเบาๆนะฮะ หยดที่ลวดแล้วเราก็หยดที่สำลีนะครับ ตามที่สำลีเลย อ่า ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ไอ้ก็ปรับวัตต์อยู่ที่ สี่สิบเก้า วัตต์ อื้อหือ ดันไฟได้โอเคเลยนะครับ โอ้โห แสบมือนะฮะ จะได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟิวสูบกันนะครับ ว่าฟิวสูบมันเป็นแบบไหน ปิดฝาเลยนะครับ ฮึบ อันนี้ไอ้ก็จะเปิดรูลมไว้สักประมาณนี้แล้วกัน ครับก็จะมีขวดบีบให้ด้วย เราก็น้ำยาลงที่ขวดบีบได้เลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ เปิดมาแล้วก็ บีบน้ำยาลงไปได้เลยนะครับ ฟืบฟืบ นะครับ นี้เลยนะฮะ เออ ก็ไม่ต้องให้เต็มมากสักเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝา เก็บใส่ที่เดิมนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้ นะฮะ ปิดฝานะครับ ขวดบีบนะครับเอาไว้บีบนะครับถ้าสำลีเราแห้งปุ๊บเนี่ยเราก็บีบตรงนี้เลยกดกดนะครับกดนี้นะครับน้ำยาก็จะพุ่งขึ้นไปที่สำลีนะฮะ ก็นะครับรวมๆนะครับผมคะแนนตัวนี้นะครับผมให้ แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับก็คือมันมีความสะดวกสบายก็คือเราไม่ต้องเติมน้ำยาบ่อยๆนะฮะแล้วก็ safety ค่อนข้างที่จะดีนะครับมีปลอกถ่านมาให้ด้วยนะฮะเออน้ำหนักค่อนข้างโอเคดันไฟโอเคนะครับก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมใครอยากให้ผมรีวิวกล่องตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวว่างๆผมก็จะทำรีวิวให้ดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ